ใครอยากฟาร์มเร็วๆนะครับวันนี้เราจะมาสอนฟาร์มให้มันเร็วที่สุดในวิธีของผมนะครับก็คือจะสอนเทคนิคทุกอย่าง แล้วก็ผลที่ เหมาะกับการฟาร์มนะครับ ในแต่ละโลก ในแต่ละโซน ในแต่ละเกาะโอเค ซึ่ง จะเป็นยังไงนั้นเราไปดูเลย ท่านผู้ชมครับคือ คนที่ดูช่องผมเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยคือ 99% เนี่ยยังไม่ได้กดติดตามนะครับ กับอีก 1% ที่เขากดติดตามแล้วนะคือใครไม่ได้กดติดตามเนี่ยฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยไป โอเคนะครับ ก็มันจะมี2วิธีนะ มันจะมีแบบคนที่ต้องว่ามีคนช่วยกับไม่มีนะ โอเค เอาผมจะเอาแบบวิธีคนที่มีวิธีคนช่วย เอาไม่มีคนช่วยก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวคนถ้ามีคนช่วยเราเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีจะมาทำที่หลังให้ แต่มันจะอยู่ห่างไม่ไกลมากหรอกมันแค่ต่างกันวิธีแรกเฉยไปโอเคนะครับ ซึ่งวิธีแรกเนี่ย สำหรับคนที่ไม่มีเพื่อนนะ ก็ฟาร์มตรงนี้ตามปกติแล้วนะ แล้วก็รับ quest ตีมอนพวกนี้เนี่ย ซึ่งผมตีตรงนี้นะแบบตีโดยไม่มีผลเลยเลย ตีพวกนี้นี่5ตัวพอดีนะ แล้วก็ช่วงแรกๆถ้าตอนนี้นะ ผมแนะนำให้ใส่โค้ด EXP 2เลย ใส่ไป ปุ๊บใส่ไปโค้ดเดียวก็พอ แล้วพอตีปุ๊บเวลมันจะอัพรัว ก็ถ้าอัพเป็นเรื่อง stat ก็แล้วแต่ถนัดเลยนะ แต่ถ้าเป็นผมแนะนำเป็น melee ไปก่อน เพราะตอนช่วงแรกๆเราไม่ค่อยมีผลหรอก นะ นี่เราก็ลากมาตีตีตีนะครับ เกาะต่อไปก็คือเกาะลิงนะ เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ผมอยู่เกาะลิงเลย โอเคนะขอวิธี มีคนมีเพื่อนนะครับ ก็คือมาวอเตอร์เซเว่นนะครับไม่ต้องรับ quest มาตีตรงนี้นี่ ให้เพื่อนเราเนี่ย ตีให้มันเลือดเหลือแบบ เอาให้มันใกล้ตายนะ อ้าวไอ้ตายเลย พอมันใกล้ตายเนี่ย ให้ กด EXP คูณ2ไปเลยครับ กดไปเลย ครั้งเดียวนะ ครั้งเดียวพอนะครับ กดแล้วมันเวลจะเด้งรัวๆนะครับ เอาไว้ตรงนี้จนถึงประมาณเวล120แล้วเดี๋ยวไปเกาะต่อไปนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่เกาะลิงที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็เดินเรือมาจากตรงนู้นแล้วเดินมานี้นะ แล้วถ้าใครเห็นแบบที่มันเป็นแป้นมันจะนูนๆออกมาหน่อยนะ สีมันก็จะไม่เป็นสีเขียว คือมันจะเป็นสีแบบเข้มๆ แต่คือเรามองเห็นอะมันจะมีอยู่5แผ่นนะครับ ให้เรากดไว้ก่อนเลย กดตั้งแต่ตอนนี้ไปเลยนะ แล้วก็มารับเพจตี ลิงนะ นี่ จนถึงเวลเท่าไหร่ ผมลืมบอกก็คือก่อนตรงนู้นตีมาถึงเลเวล10นี่เลเวล10แล้วก็กอริลล่า นี่ นะครับเลเวล15กอริลล่าก็คือเกาะของนู้น ซึ่งก็แล้วแต่เลยนะ แล้วก็จะมีบอลนะ บอลก็คือจะต้อง ใช้เวล20นะกอริลล่าคิงนี่ก็แล้ว โอเค แล้วก็ไปกันต่อนะครับ ก็ต่อไปที่เราจะต้องไปนะครับ ก็คือเกาะบาร์กี้ตอนเลเวลประมาณน่าจะ30นะ ที่ผมจำได้ ไปเราไปเลย ก็ตอนนี้ก็ มาถึงที่เกาะบาร์กี้เรียบร้อยแล้วนะ โอเค ซึ่ง มันจะอยู่ที่เลเวล30นะ quest ที่รับได้ แต่ถ้าเราเปิดไฮถ้าเราดูจริงๆเนี่ยมันจะเลเวล35นะ ก็ไม่ต้องแปลกใจครับ ถ้าสำหรับคนที่ยังไม่มีผล ซึ่งตอนที่ผมฟาร์มเนี่ย ผมก็ยังไม่มีผลนะ ผมก็ใช้มาตีไปเรื่อยๆ ตีลากตรงนี้ไปเนี่ย สี่ตัวนะครับ ไม่ต้องไปตีตรงอื่นนะ เรารอตรงนี้เกิดทีเดียวเลย เพราะว่า ถ้า สมมติเราตีตรงนี้เสร็จแล้วเรามาตีตรงนี้ คือมัน quest ยังไม่ครบนะ เดี๋ยวให้ดู นี่ มันให้ตี8ตัวใช่ไหมเราตีตรงนี้1 2 3 4ตรงนี้มันจะมีอีก1 2ซึ่ง เราก็ต้องกลับมาตีตรงนี้อีกรอบใช่ไหมเราไม่ต้องไปตัวตีตรงนั้นก็ได้ เราได้6ตัวเราก็ต้องกลับไปตีตรงนี้ดี ซึ่งผมแนะนำให้ตีตรงเนี้ย2เซตไปเลยจบๆโอเคนะ quest ต่อไปก็คือเป็น ไอ้บูนนะ ถ้าใคร EXP คูณ2ไม่หมดถือว่าโชคดีมากๆเลย เพราะว่าตรงเนี้ยผมไม่ค่อยอยากแนะนำให้ไปฟาร์ม ผมพาไปดูว่าทำไม ดูระยะที่มันห่างกันกับไกลโคตรๆแล้ว คือ มัน8ตัวใช่ไหมคือต้องหมายความว่าคือต้องตีตรงเนี้ย3เซต1 2 3ถึงจะครบนะ ซึ่งผมไม่ค่อยแนะนำแต่ถ้าใคร EXP คูณ2ไม่มีก็แล้วแต่ก็มันก็ได้หมดเลยนะ เพราะว่าไอ้ช่วงเนี้ย EXP มันจะได้ยังไม่ห่างกันมากนะ แต่มันก็ห่างกันอยู่ ซึ่ง ถ้ามี EXP คูณ2ใส่ หรือไม่มีก็ตั้งแต่เลยครับ แต่ผมว่าตรงนี้น่าจะเร็วกว่า โอเค แล้วต่อไปก็คือบอสบาร์กี้นะครับ นี่เลย ซึ่งใครใช้ดาบไม่ฟันเข้าไม่เข้านะ ต่อให้ดาบแรงแค่ไหนมันก็ฟันไม่เอาเข้าเฉย ซึ่งผมก็แต่ก่อน ถ้าจำได้คือมันฟันไม่เข้าเนี่ย อ๋อ ก็คือต้องมีอาคีก่อน เดี๋ยวค่อยไปพูดกันทีหลังนะครับ ไป ซึ่งเกาะต่อไปที่เราจะต้องไปนะครับฟาร์มตรงนี้จนถึงเลเวล60แล้วเดี๋ยวเราไปเกาะใหม่ก็คือเกาะ ทะเลทรายนะอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมอยู่ทะเลทรายเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่เกาะทะเลทรายเรียบร้อยแล้วนะ นี่เลย ทะเลทรายโอเคนะครับ ก็วิธีฟาร์มนะ แล้วก็ตีตรงนี้มารับ quest ไอ้นี่ Desert Bandit นะฮะ นี่4ตัว8ตัวนะ ก็คือ2เซต แล้วก็ Desert Officer นะครับ ไปตีตำรวจตอนแรกไปตีโจรนะแล้วก็ไปตีตำรวจนะ นี่ตำรวจก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เดินมาไกลหน่อย นะ ผมก็ลืมบอกนะว่าคือ ไอ้ผลที่ยังแบบยังฟาร์มใช้ฟาร์มดีๆอยู่นะช่วงนี้เลยอ่ะแบบช่วงต้นๆเลยก็คือผลแสงนะครับ ไม่ก็ผล คือถ้าเอาแบบรูปเอาแบบครอบคลุมนะคือผลแสงนะครับ ถ้าใครงบไม่ถึงหรือดวงไม่ดีสุ่มไม่ได้นะ ผมก็แนะนำให้เป็นผล บาร์กี้นี่เพราะว่าเดี๋ยวให้สังเกตดูนะว่าคือมันไม่มีฮาคิแล้วก็มันใช้ดาบ ซึ่งถ้าถามว่าไอ้ตรงไหนบ้างที่มันใช้หมัด ก็จะมีอยู่ที่เดียวนะครับก็คือเกาะกอริลลาซึ่งมัน เราก็น่าจะรู้อยู่แล้ว นะครับซึ่งพอเรามาดูตรงนี้เนี่ย ไอ้ Research Officer เนี่ยมันก็ใช้ดาบเหมือนกันนะครับซึ่งเราใช้ผล chop ได้ตีได้อย่างชิวๆเลยนะครับ โอเคตีตรงนี้ อันนี้เวลเท่าไหร่เวล70นะครับฟาร์มตรงนี้ไปอีก20เวลก็คือเวล90นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเกาะต่อไปก็คือเกาะหิมะนะครับไปโอเคครับตอนนี้เราก็มาได้อยู่ที่เกาะหิมะเรียบร้อยแล้วนี่นะครับมาตรงนี้ถ้าใครไม่รู้ว่าต้องไปเวลเท่าไหร่นะ ตรงนี้มีบอกแต่มันจะค่อนข้างที่จะดูรวบไปนิดนึง นะครับไม่เป็นไร เราดูคลิปนี้จบก็น่าจะฟังเลยนะครับ โอเคซึ่งเกาะเนี้ยมันจะมีจุดที่ซื้อของอยู่นะครับก็คือตรงนี้นี่ตามมาเลยนะคือตรงนี้ท่าเรือแล้วก็เดินมานี่ ตรงนี้นะครับก็จะมีให้ซื้อ มีฮาคิเอ้ยไม่ใช่กระโดดสูงก็คือกระโดดแบบตอนแรกคือเราจะกระโดดได้แค่นี้ แล้วเราซื้อแล้วเรากระโดดได้สูงได้กระโดดเพิ่มนะครับ โอเคอันนี้คือ air jump ฮาคินี่ ฮาคิ แล้วก็ flash step ก็คือ warp นะครับ warp ก็กด R นี่โอเคนะครับ ไปเราขึ้นไปดูข้างบนกันเลยดีกว่า โอเคนะครับก็ข้างบนก็จะมี นี่พวกนี้เลยก็ยังใช้ผล chop ได้อยู่นะครับผลบาร์กี้เนี่ย ซึ่งตอนแรกๆผมก็ใช้ผลบาร์กี้ฟาร์มไปนี่แหละ แล้วสักพักผมก็ค่อยเปลี่ยนนี่นะครับ Snow Bandit เวล90ตี7ตัวนะแล้วก็ลากได้เลยนะมันไม่ค่อยห่างมากหรอก ต่อไปนะครับคือ Snowman นี่ นะครับ นี่เลยแล้วก็ลากตีลากลากลากแต่มันค่อนข้างที่จะไกลนะก็ระวังเสี่ยงโดนเยติ ไล่กระทืบนะครับ แล้ว ก็ตัวต่อไปก็คือบอสเยตินะครับนี่เลย นี่มันมี skill ทุบพื้นนะเหมือนกอริลลาเลยเป๊ะๆเลย โอเค เดี๋ยวเราไป ฟาร์มตรงนี้เอ้ยกอริลลาเอ้ยเยติ ฟาร์ม จนถึงเวล เยติจะตีได้ตอนเวล100นะครับฟาร์มตรงนี้จนถึงเวล120แล้วเราไปเกาะมารีฟอร์ดต่อนะครับไป ผมตัดตอนที่ผมไปถึงมารีฟอร์ดเลยไปเจอหนวดขาวกันหน่อยไป โอเคนะครับซึ่ง ผมจะบอกว่า คนที่มีเพื่อนกับไม่มีเพื่อนนะครับตอนเนี้ยคือคนที่มีเพื่อนนะครับ จากตอนแรกที่เราไปวอเตอร์เซเว่นนะครับ เราจะมาฟาร์มตรงนี้ พร้อมถึงเวล100นะ เวล120ประมาณนั้น มาตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาตีได้เลยนี่ เชฟซึ่งมันก็ยังใช้ดาบอยู่นะ ทหารเรือลูกกระจอกนี่นะครับ
โทรมา
มันก็ยังเป็นดาบนะครับ โอเคซึ่งมันก็จะมีบอสนะ บอสอยู่ตรงนี้นี่ ผมไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะไอ้ทหารเลยเนี่ย พลเรือเอกพลเรืออะไรไม่รู้นะ นี่นะครับ ซึ่งมีโอกาส drop ผ้าคลุมอยู่ที่ 5%นะครับ นี่เลย นี่ นะครับไปแล้วก็ ฟาร์มตรงนี้จนถึงเวล150นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเกาะสกายเปียนี่นะครับ
A few moments later.
โอเคแล้วตอนนี้เราก็ถึงเกาะที่สกายเปียแล้วนะครับไปเดี๋ยวเราขึ้นไปกันดีกว่า ซึ่งผมอยากจะบอกว่า สมัยนี้ดีกว่าแต่ก่อนเยอะมีบันไดขึ้นด้วยเนี่ย แต่ก่อนใครขึ้นไม่ได้ก็เรียบร้อยฟาร์มไม่ได้เลยนะครับถ้าผมแสงขึ้นมา ต่อไปคือรับ quest นะครับ ไอตัวนี้7หรือกี่ตัวนี่แหละผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน ตีตรงนี้ครับนี่150ไปเราไปดูอีกตัวชั้นหนึ่งครับ ก็คือ ไอ้พวกนี้นะครับ ซึ่งตัวเนี้ย ก็ยังใช้ไอ้นี่อยู่แต่มันก็ยังเหมือนผมจำได้ว่า ต้องเลื่อนเท่าไหร่นี่แหละมันถึงจะ ผลโลเกียถึงจะทำงานนะครับ ก็นั่นแหละผมก็คิดว่าใช้ผลแสงน่าจะดีแล้ว แต่ถ้าเอาหมอๆเลยนะอยากครอบคลุมมีก็ผลพาเลยครับ1,200,000ไปแล้วก็รอขายด้วยครับ นี่นะ โอเคนะครับเดี๋ยวก็คือตรงนี้มันจะตีเวล175ครับไปเดี๋ยวเราไปก่อนไปดีกว่าไป โอเคนะครับคือผมจะบอกว่า ถ้าให้ผมทำเป็น EP เดียวเลยนะ ตั้งแต่เวล1จนถึงเวลตันนะคลิปน่าจะยาวผมคิดว่าคนอื่นน่าจะขี้เกียจนั่งดูนะครับเดี๋ยวผมจะแบ่ง EP เป็นทั้งหมด3 EP นะก็คือโลก1โลก2โลก3นะครับ เดี๋ยวก็คอยติดตามเรื่อยๆนะครับ นี่เราก็อยู่ที่เกาะ อินทูดาวเรียบร้อยนะครับ ก็มารับ quest ตรงนี้เลยนะครับนี่แต่ก่อนไม่มีนะตอนนี้มีละ ไอ้ตีตัวนี้นะครับเวล190นี่มีอยู่โคตรห่างเลย แล้วก็อีกตัวนึงนะครับก็คือ ไอ้ Dangerous Prisoner ก็คือโจรอันตรายนะครับนักโทษอันตรายนี่เลยครับโอ้โหโอ้โห แล้วก็ตรงนี้นะมีที่ รีบูผลปีศาจด้วยนะเสียตังค์50,000ยังมากด เรียบร้อยนี่หายไปเลยผลไม่เป็นไรผมมีผลถาวรอยู่ โอเคนะผมก็เสียค่าโมไปละ โชว์แล้วนะว่า50,000นี่คือได้นะครับต่อไปก็คือเรามาตีบอสนะมี3บอสมี3ตัวเลย ก็คือตัวแรกปาเดน เวล220ก็คือตัวนี้นะครับนี่ แล้วก็ต่อไปก็คือเชฟบาเดนนะครับนี่มันจะมีโอกาส drop ดาบด้วยนะตัวนี้230เวล แล้วก็อีกตัวนึงนะคือโดฟามิงโกยังไม่เกิด มันมีโอกาส drop ผ้าคลุมให้นะครับ ผ้าคลุมสีชมพูนี่หาก่อน ก็ตีไม่กี่ครั้งก็น่าจะได้แล้วผมไม่มีอ่ะไม่เป็นไร นะโดฟามิงโก้น่าจะต้อง240นะครับนี่เวล240เกาะต่อไปนะครับคือเกาะ อะไรเอ่ย โคลเซียมนะ ไป โอเคนะตอนนี้ก็อยู่เกาะโคลเซียมเรียบร้อยนะมา ก็คือตัวแรกนะก็คือจะเป็นไอ้นี่เลยนะ250นี่นะครับ250เวล250ต่อไปนะครับก็คือ Guardian Gladiator นะครับ เวล275นี่นะครับมอนอยู่ห่างกันมากเลยนะเกาะนี้ บอกให้ ก็ ฟาร์มตอนนี้ต้นถึงเวลเท่าไหร่ผมว่า น่าจะ300นะ แล้วก็ต่อไปนะคือเกาะ แมกมานะครับเกาะ โอเคนะครับก็ตอนนี้เราก็มาอยู่เกาะแมกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ตรงนี้นะไม่เป็นเกาะที่ฟาร์มยากค่อนข้างที่จะฟาร์มยากนะครับคือ ผลสายโลเกียใช้ไม่ได้กับ เกาะนี้นะเพราะว่าสังเกตนะครับคือมันมีฮาคิเคลือบดาบอยู่นะครับนี่ บางตัวก็มี บางตัวก็ไม่มีนะครับ เยอะ300ตัวนี้ อาหารธรรมดานะครับต่อไปก็คือ เป็นสปายนะครับ เวล325ก็คือมาหลังเกาะเลยนี่นะครับ อยู่นี่125นะครับ ซึ่งตัวนี้มัน warp ได้แล้วมีฮาคิทุกตัวเลยนะครับ ใครจะตีก็เอาเลยครับแล้วก็จะมีบอส อาคาอินุนะครับ โอเคนะครับ อาคาอินุก็ใช้เวล350นะครับ เดี๋ยวเราไป เกาะต่อไปเลยเวล375นะครับไป เกาะใต้น้ำนั่นเองครับไป
A few moments later.
ตอนนี้คือผมก็ได้หลงหาเกาะทะเลไม่เจอนะครับคือหลงเรียบร้อย โอเคซึ่ง เดี๋ยวผมไปหาเดี๋ยวผมแปะข้อมูลไว้ให้นะว่าเกาะใต้น้ำเนี่ย มัน จะฟาร์มยังไงถึงเวลไหนนะครับโอเคมีกี่ quest นะครับเพราะว่าตอนนี้คือผมหลงเรียบร้อยนะ ซึ่งเกาะต่อไปเนี่ยที่เราจะไปก็คือเกาะสกายเปียข้างบนเลยนะตรงนู้น นี่ตรงนี้ดินี่ เกาะสกายเปียนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็เราก็อยู่เกาะข้างบนเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่นี่ที่เราเคสนะครับเจอสปาก็ที่เดิมเลยครับ แต่เดี๋ยวเราโอเคตีกันเนี่ยนี่นะครับก็คือก้อนกาดตรงนี้นะครับเวล450นะครับ ก็ตีเลยครับนี่ลากมาเลย ไม่ได้ไกลมากนะครับไป ต่อไปนะครับก็คือเป็นแล้วก็คือต่อไปนะคือเข้ามาในนี้นี่ ทำอะไรก็เมฆตรงนี้แล้วเราไปนะครับ นี่ตรงนี้ก็มีที่ล็อกเก็ตเหมือนเดิมครับ ต่อไปก็แชนด้านะครับเวล475นี่ครับลากบางตีแล้วก็จะมีบอส ไวเปอร์500นะครับมีโอกาส drop บาสุก้าให้ นะครับไปตีตรงนี้บอสไวเปอร์เวล500ไปอีกจุดหนึ่งก็คือเวล525นะครับ ตรงนี้นะครับนี่ เลือกตัวนี้โอเคนะ Royal Squad นี่นะครับ ลากมาตีเลยแต่มันติดกันหินนี้เกะกะนิดนึงนะครับ525นะครับก็คือแล้วก็ต่อไปก็คือ Royal Soldier นี่ตรงนี้550นะครับต่อไปก็คือบอส ก็ Enel 575นะครับไป นี่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมีโอกาส drop ไอ เขาเรียกว่าอะไรอะ โพ ดาบของเอเนลหรือ อะไรกระบองของเอเนลไม่รู้นะตรงนี้ก็จะมีข้อมูลก็คือจะมี อุซป ยืนรอเราอยู่นะครับก็คือมาเรียนทางที่สังเกตนะครับ นี่ผมก็เช็คค่า status ได้นะ ผมรู้ว่าการที่เท่าไหร่ โอเคนะครับ ก็ฟังตรงนี้จนถึงเวล600นะครับต่อไปก็คือเกาะ Water 7เกาะสุดท้ายแล้วนะครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
A few moments later.
โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่เกาะ Water 7นะครับเวล600ใช่ไหม600 625อ้าว โอเค625โอเคผมเข้าใจผิดนะครับขออภัยนะครับก็คือบนเกาะนั้นอะ ไอเนลอะมัน600หรือเปล่า ใช่มัน575นะครับแล้วก็ฟังตรงนี้อีก50เวลนะข้างบน แล้วค่อยลงมาข้างล่างนะครับก็คือตรงเนี้ย625ค่อยฟาร์มได้นะครับ แล้วก็ฟาร์มตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บลากมาตีนะครับมันอยู่ห่างกันหน่อยก็ไม่เป็นไรแล้วก็ตีตรงเนี้ย1 2 3 4เนี่ยครับลากมาตีตรงนี้ จบเลยนะครับ ตรงนี้นะ2เซตจบไป แล้วก็ไปนะครับก็คือไปเป็น อะไรกาลี่กับปันนะครับนี่เลยครับ เวล650นะครับนี่ ตีตรงนี้2เซตไปตีตรงนู้นอีก1เซตเอ้ย1เซต1เซต 8ตัว quest สำเร็จนะครับเรียบร้อยไปตรงนี้มีฮาคินะครับนี่เห็นได้มีฮาคินี่ คนโลเกียใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ได้แหละแต่แค่อาจจะฟาร์มยากไปหน่อยแล้วก็ต่อไปนะครับคือบอสแฟรงกี้ไซบอกนี่นะครับ675ไปนี่นะครับซึ่งมันโหดไหมโหดนะครับแต่ของ drop ไหม drop ของที่มัน drop เนี่ยก็คือแว่นที่มันใส่อยู่นะครับก็คือโหดไหมโหดนะครับ สำหรับโลกหนึ่งโหดมากๆแล้ว โอเคซึ่งฟาร์มตรงนี้ถึง700ก็คือไปโลก2ได้แล้วนะครับ ก็โลกถามว่าวิธีไปโลก2ไงก็คือ หาตาม YouTube ได้เลยครับเพราะว่า เขาน่าจะสอนกันเกินกาดเลยครับ โอเคนะครับก็คลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ โอเคก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อ EP 2กัน อีกไม่รู้กี่วันนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เดี๋ยวทำแน่นอนครับ ก็คือตอนที่เราสิ้นสุดกันที่700ครับ ก็คือสิ้นสุดที่โลกหนึ่งแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับ ก็เดี๋ยวผมจะเด้งตรงที่ อย่างที่ผมบอกครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นว่าตรงไหนควรใส่ EP 2หรือไม่ควรใส่ก่อนไหนนะครับ เดี๋ยวผมแปะไว้ให้ตอนท้ายคลิปนะครับ ก็คลิปนี้ครับน่าจะมีประโยชน์สำหรับมือใหม่ หรือถ้า ใครไม่อยากซื้อไก่ตาเล็กก็ได้ฟาร์มเองก็นั่นแหละครับ มีเข็มทิศช่วยก็น่าจะช่วยได้เยอะแหละ เวลาเวลมันพร้อมมันก็จะบอกหา NPC ให้เราหาเลยครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาต่อกันที่โลก2ต่อนะครับ บอกเลย อาจจะยากขึ้นหรือง่ายขึ้นก็แล้วแต่เลยนะครับ แต่โลกหนึ่งก็ถือว่าง่ายนะครับง่ายมาก โอเคคลิปนี้ผมก็ไม่มีแล้ว ผมไปละใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม ใครยังไม่กดติดตามก็กดด้วยครับ นี่กดเลยปุ่มแดงเนี่ยโอเคนะคลิปนี้ก็ไม่มีแล้วไปละบ๊ายบาย ขอให้โชคดีกับการฟาร์มแล้วก็สนุกกับการฟาร์มนะบ๊ายบาย
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. Till my shadow.